ก็มาพบกับ ROTK 11 อีกครั้งนะครับ Challenge ที่ 4 ของ Level 1 นะฮะ ศึกฮั่นจงนะฮะ หรือว่าฮันตงนั่นเองนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ก็เป็นปี 219 นะครับ เราเล่นเป็นเล่าปี่นะฮะ เล่าปี่เนี่ยมี ต้องการจะยึดฮั่นจงนะฮะ หรือฮันตงให้ได้ เพราะว่าฮั่นจงเนี่ยเหมือนเป็นประตูนะครับ เข้าสู่ปาจกนะฮะ หรือเข้าไปตีต่อถึงฉางอันก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยโจโฉควบคุมฮั่นจงไว้อยู่นะฮะ เล่าปี่ก็ถามกุนซือขงเบ้งนะครับว่าท่านมีกลยุทธ์ยังไงบ้าง นะฮะ ขงเบ้งก็บอกว่าขุนพลที่โจโฉ ใช้ ป้องกันอยู่เนี่ยชื่อว่าแฮหัวเอี๋ยนนะฮะเป็นคนที่กล้ามาก รวมถึงเตียวคับด้วยนะครับ ก็คิดว่าแผนการเนี่ยจำเป็นจะต้อง เอา กวนอูนะฮะที่เฝ้าอยู่ที่เมืองเกงจิ๋วเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยนะฮะ เข้ามาช่วยเมืองปาจกนะฮะ เพื่อตีฮันตงให้ได้นะครับ ปรากฏว่า ขุนพลฮองตงนะฮะขุนพลชราได้ยินดังนั้นก็รีบเข้ามาเดี๋ยวก่อนท่านแม่ทัพ ท่านคิดอะไรอยู่ท่านกุนซือนะจะ เชิญขุนพลกวนอูมาทำไมเนี่ยข้ามี กำลังวังชาดีสามารถจะยึดฮั่นจงได้แน่นอน นะฮะแต่ขงเบ้งก็บอกว่าอย่าไป ดูแคลนแพ้หัวเอียนนะเขาเข้มแข็งมาก ท่านก็แก่แล้วเนี่ยจะมีแรงสู้เขาเหรอฮองตงก็บอกว่า ท่านกุนซือจะปรามาสข้าเกินไปแล้วถึงข้าจะแก่เนี่ยแต่ว่าก็ไม่แพ้แฮหัวเอียนหรอก นะครับ ขอท่าน เล่าปีเนี่ยช่วย อนุญาตให้ข้าไปสู้ด้วยเถอะ ขงเบ้งว่ามาเนี่ยมันก็มีเหตุผลนะฮองตงก็ยังดื้อรั้นนะครับบอกว่าข้าขอไปสู้เถอะนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่า ปฏิบัติไม่สำเร็จเนี่ยก็จะขอตายเลยนะครับ ขงเบ้งก็บอกว่าโอเคโอเค เดี๋ยวข้าจะให้ ขุนพลเหยียนเหยียนนะฮะแล้วก็หวดเจ้งเนี่ยเข้าไปช่วยท่านด้วยนะ ไปจับ ยึดเมืองฮั่นตงให้ได้นะครับฮั่นตงให้ได้นะฮะ ข้าจะจัดการให้ดีที่สุดนะฮะ โอเคเมื่อทัพของแฮหัวเอียนกับเตียวคับได้ยินนะฮะก็ รีบ ตั้งกระบวนทัพมาเลยนะฮะเตียวครับก็บอกว่า ขุนพลฮองตงกับหวดเจ้งเนี่ยที่ยกทัพมาเนี่ยนะฮะเราต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะฮะ เราอาจจะโดน โต้กลับ ได้นะเราอาจจะต้องตั้งรับไว้ดีกว่านะแต่แฮหัวเอี๋ยนเนี่ยดื้อรั้นนะครับบอกว่าโจโฉเนี่ย กำลังมาก็จริงแต่ว่าเราจะต้องจับตัวฮองตงแล้วไปเป็นถวายให้เป็น รางวัลให้ท่านโจโฉให้ได้นะทุกคนโจมตี หวดเจ้งก็บอกว่าเสร็จละ นะฮะดูเหมือนกับว่าแฮหัวเอี๋ยนเนี่ยอยากจะสู้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นนะฮะเราจะใช้แผนนะครับเปลี่ยนแขกให้กลายเป็นเจ้าบ้านนะครับฮองตงก็บอกว่าไม่ค่อยเข้าใจอะไรหรอกแต่ว่าก็ช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจให้ได้ แล้วเดี๋ยวผู้เฒ่าคนนี้เนี่ยก็จะจัดการเองนะครับ ก็ ปีนี้นะฮะ219นะครับ เป็นศึกตัดสินอย่างหนึ่งของทัพจกนะฮะจริงๆก็ยังไม่ได้สถาปนาทัพจกหรอกนะแต่ว่า เล่าปี่เนี่ยถ้ายึดฮั่นตงได้เนี่ยก็เหมือนเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่จะเข้าไปยึดจงหยวนนะครับเข้าไปยึดฉางอันได้แล้วก็จะถึงกับ ยึดฮ่องเต้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยึดเกงจิ๋วไปได้แล้วนะฮะ ก็ทัพของเรานะครับสำหรับศึกเต็งกุนสานนี้นะครับติงจุนซันนะฮะ ก็มีฮองตงนะฮะมีกุนซือเป็นหวดเจ้งฝาเจิ้งนะครับมีเงียมหงันนะฮะมีอุยเอียนนะครับแล้วก็มีคนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ว่าแต้จิ๋วอ่านว่าอะไร ถ้าจำไม่ผิดนี่ อยู่ไปถึงยุคนั้นเลยนะฮะยุคขงเบ้งบุกวุยก๊กนะฮะ อาจจะเป็นพ่อของตันหลิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ของเฉินโซ่หรือเปล่านะ พ่อของเฉินโซ่อาจจะเป็นตันหลิมนะฮะ ก็ สำหรับของฝั่งนู้นเนี่ยนะครับวุยก๊กเนี่ยมีเตียวคับนะครับนำทัพม้ามานะครับแรงเอสนะฮะแล้วก็แฮหัวสร้างนะฮะ เฉาหงนะฮะโจของแฮหัวเอียนนะครับแล้วก็กุยห้วนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเล่นตามแบบประวัติศาสตร์เลยนะฮะคือ เปลี่ยนแขกให้กลายเป็นเจ้าบ้านนะครับก็เป็นกลยุทธ์ของหวดเจ้งนะครับล่อให้แฮหัวเอียนเนี่ยกลับมานะครับแล้วเกมเนี่ยเขาก็สร้างไว้ดีนะฮะเขาจะให้เราใช้ประโยชน์จากช่องแคบตรงนี้นะฮะให้ขุนพลแต่ละคนเนี่ยเดินเข้ามาได้แค่ทีละคนนะฮะ ก็จริงๆมันมีหลายวิธีที่ชนะนะครับแต่ว่าผมยึดตามแผนของเกมดีกว่าเราก็จะไม่ทำอะไรครับไปเลยฮะปล่อยเกียร์ ครับก็ตัดกลับมาที่ ฝั่งเล่าปีนะครับบอกว่ารู้สึกกังวลใจนะครับ ว่าขุนพลฮองตงจะมีปัญหาหรือเปล่าขงเบ้งก็เลยเรียกจูล่งมานะครับบอกว่าให้ไปช่วยแก้สถานการณ์ให้หน่อยนะฮะเผื่อมีปัญหาอะไรเนี่ยฮองตงจะได้ไม่เพลี่ยงพล้ำนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะจัดให้แฮหัวเอียนเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ตรงนี้คือเสร็จโจรเลยนะฮะ เราจะใช้ประโยชน์จากความสามารถ skill ของฮองตงนะครับ ที่ติด critical นะฮะยิง skill ที่ 3 ของสายธนูไปเลยนะฮะเอาไม่ติดนะครับ เสียหน้าเล็กน้อยนะฮะ เนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ย skill ของฮองตงมันต้องติดสิครับเนาะ ทำไมมันไม่ติดนะ skill ฮองตงเนี่ย Bow tactic become critical นะฮะแปลกมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะเอา ตันเข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้อุยเอียนรอไว้ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสบายแล้วครับ ต่ออีกรอบหนึ่ง ทำไมไม่ติดนะครับ แปลกมาก ไม่ติดอีกแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ duel ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ติดแล้วครับ critical งงมากไปตะกี้ไม่ติดนะครับ ต้องลดกันไปอย่างนี้นะฮะ จริงๆเนี่ยถ้า duel แฮหัวเอียนได้ก็จะลด morale ไปนะครับ แต่ว่าก็มันไม่ได้ trigger event อะไรผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ จูล่งปรากฏตัวครับหลังจากผ่านไป3 turn นะครับ เราก็จะ ติด critical รอบนึงนะครับ แฮหัวเอียนนะครับโดนทำร้ายแล้วนะครับ ไม่นะโอ้ท่านโจโฉ นะครับ จริงๆตามประวัติศาสตร์แล้วคือแฮหัวเอียนจะโดนบั่นคอขาดเลยนะครับ ติด critical ครับ ติดมือครับ เราต่อเลยครับ ให้อุยเงียมหงัน เข้ามา โปรยดอกไม้ โอ้โห อย่างเงี้ยคือ the best นะฮะ บอกเลย ก็ให้เตียวหุยมา ร้อยฟรีครับอย่างนี้ ถ้า ผมชอบนี้นะฮะ ขอใช้ skill ของวีนะครับ
看我这招！
กวาดหน้าครับ เงาแข็งแกร่งนะครับ
悉听遵命。
แล้วเราก็ ระดม
拉满弦。悉听遵命。等候多时。换我上阵了。攻下来！
แค่นี้จริงๆก็ได้นะครับ
放箭，放箭！
ไม่มีปัญหาอะไรละ
换我上阵了，交给在下。
ตั้งให้จูโร่งเข้าไปตีเลย ผ่านง่ายๆครับ ด่าน1ดาว
是。
ตัวน้อย เรียบร้อย
等候多时，交给我了。放箭，放箭！换我上阵了，交给在下。现在，放箭！
โอ้โห
悉听遵命。冲破他！
ร้อย
攻下来！换我上阵了，交给在下。放箭！
แค่ตั้งไว้ก็เรียบร้อยฮะ
交给我了。现在，拉满弦！
อย่างนี้ติด critical นะโหจริงๆถ้าตะกี้ติด critical 2 turn แรกนี่
攻下来！
เสร็จโจรไปนานแล้วนะฮะ
冲破他！
เรียบร้อยครับยึดฮั่นจงได้นะครับตามประวัติศาสตร์ โจโฉมาช่วยไม่ทันนะครับ ตีทัพแฮหัวเอียน ท่านทำดีมากนะครับขุนพลฮองตงนะฮะ จริงๆผมเองก็เฉลยนะครับว่าจริงๆตัวเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเรียกกวนอูกลับมาหรอกนะครับแต่แค่จะพยายามกระตุ้นนะฮะให้ฮองตงเนี่ยแบบมีทิฐินะฮะแล้วก็จะได้แบบอยาก แบบแสดงฝีมือนะครับในการยึดฮั่นจงให้ดูนะครับ โอ้โหสุดยอดนะฮะเล่าปี่ก็บอกว่าเก่งจริงๆนะฮะ ฮ่าฮ่า แต่ตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องสู้กันครับโจโฉที่ยกมาอีกทีนะฮะ เรียบร้อยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับภารกิจเขาเต็งกุนสารนะครับ